ถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจพิมพ์เนื้อหาที่ได้จากในหนังสือนะครับ วันนี้ HC.Boy จะเสนอทางเลือกที่ทำให้คุณผู้ชมประหยัดเวลามากขึ้นด้วย Google เอกสาร โดย Google เอกสารตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถสแกนตัวอักษรนะครับ จากในหนังสือเนี่ยให้เรากดคัดลอกนะครับ หรือกดดาวน์โหลดเป็นตัว Microsoft Word ก็ทำได้เช่นเดียวกัน โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องถ่ายรูปเนื้อหาที่เราต้องการก่อนนะครับ เอาให้ชัดๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อหานั้นเนี่ยขาดหาย โดยผมจะแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ บนมือถือชื่อว่า Cam Scanner ครับ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็จะถ่ายรูปตัวเอกสารของเรานั้นเนี่ยได้ชัดมากขึ้น เงาดำต่างๆอะไรเนี่ยหายไป เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไป คุณผู้ชมนะครับ สามารถคลิกที่ตัว i ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ เพื่อรับชมคลิปเนื้อหา เมื่อเราได้เนื้อหาที่เราถ่ายรูปมาแล้วนะครับ เอามาลงคอมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เรามาที่ Google นะครับ เข้า Google มา จากนั้นนะครับ มองข้างบนขวามือครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมจุดๆ9จุดตรงนี้ ชื่อว่าแอป Google ครับ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ จากนั้นเลือกหัวข้อคำว่า Drive เมื่อเข้ามาใน Drive นะครับ เราก็จะสามารถเอารูปภาพนะครับ ที่เราถ่ายเนื้อหาเนี่ยทั้ง2รูปภาพนะครับ ลากเข้ามาใส่ได้เลย คลิกซ้ายค้าง1ครั้งครับ แล้วก็ลากเข้ามา ปล่อยครับ เขาก็จะดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างขวามือตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งครับ ที่รูปภาพ ให้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวา เลือกหัวข้อเปิดด้วยครับ จากนั้นเลือก Google เอกสาร ในขั้นตอนนี้นะครับ Google เอกสารนั้นเนี่ยก็จะสแกนรูปภาพนะครับ ว่าในรูปภาพนั้นเนี่ยมีตัวอักษรอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะแปลงออกมาให้เราได้ Copy ให้เราได้คัดลอกได้นะครับ ในส่วนของข้างบนตรงนี้นะครับ ในกรอบตรงเนี้ยก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่เราได้ใส่เข้าไป ในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เขาสแกนออกมาได้ เนื้อหาตรงพอสมควรเลยนะครับ ผมให้ 99% เลยนะครับสำหรับเนื้อหาชัดๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นสแกนด้วย Cam Scanner นะครับ นี่ตัวข้างล่างก็ขึ้นด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับตรงหมดนะครับ ถ้าเราสแกนเสร็จแล้วนะครับ เราจะดาวน์โหลดเป็น Word ได้อย่างไรนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ครับ ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กับรูปภาพตัวนี้ ให้เราคลิกขวาครับ จากนั้นนะครับกดดาวน์โหลด เขาก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Word ให้เรานะครับ แล้วก็กดเปิดไฟล์ได้เลย จะเห็นนะครับ มันก็เหมือนกับที่เราได้เปิดเมื่อสักครู่นี้ใน Google เอกสารเลย อันนี้เราแค่โหลดมาเป็นตัว Microsoft Word นั่นเอง เดี๋ยวเราดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันดีกว่านะครับ เนื้อหานี้จะเยอะขึ้นมาหน่อย เหมือนเดิมครับ คลิกซ้ายที่รูป1ครั้ง จากนั้นคลิกขวาครับ เลือกหัวข้อเปิดด้วย แล้วก็ Google เอกสาร เหมือนเดิมนะครับ รูปภาพข้างบนอันแรกนะครับ ก็คือรูปภาพที่เราใส่ไป ส่วนข้างล่างนะครับ ก็เป็นตัวเอกสารนะครับ ที่เขาได้สแกนออกมาแล้ว ท่านผู้ชมก็ดูนะครับว่าตัวไหนผิดพลาดบ้าง แต่ส่วนใหญ่นะครับ เกิน 90% แน่นอนถูกต้องนะครับ ถ้ารูปภาพชัดนะ ท่านผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่ารูปภาพเนี่ยตรงไหนหายไปเอ่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับ Google เอกสารนะครับ ถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจพิมพ์เนื้อหาจากในหนังสือเนี่ย ท่านผู้ชมก็แค่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในคอม เข้ามาใน Google เอกสารนะครับ เขาก็จะแปลงให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กดคลุมดำนะครับ คัดลอก เอาไปวางใน Word นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องพิมพ์ตามหนังสือยาวๆแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้จะทำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ